จุดน้ำรั่วเล็กๆ แต่หากันอยู่ครึ่งค่อนวันค่ะ พามาดูวิธีการหาจุดน้ำรั่วจากห้องน้ำด้านบนหยดลงฝ้าเพดานกันค่ะ หน้างานนี้มีการซ่อมน้ำรั่วมาแล้วหลายครั้ง แต่น้ำก็ยังหยดอยู่ดี ดูจากด้านล่างจะพบว่ามีรอยน้ำหยดลงตรงข้างคาน แต่ขึ้นไปดูข้างบนก็แทบดูไม่ออกเลยค่ะว่าน้ำมาจากตรงไหน แต่โชคดีค่ะที่เครื่องเทอร์โมสแกนเจอจุดที่น้ำมากองรวมกันตรงผนังด้านนอกของห้องน้ำซึ่งคาดการณ์ได้ว่าจุดน้ำรั่วน่าจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเอาให้ชัดก็ต้องเช็คให้ดีว่าจุดน้ำรั่วมาจากไหน มาจากพื้น มาจากท่อน้ำดีหรือท่อระบายน้ำเริ่มต้นการทดสอบด้วยการขังน้ำก่อนเลยค่ะ ตอนที่ฝนขังเนี่ยขังน้ำไว้นานสักพักเลยนะคะ แต่น้ำกลับไม่มีซึมออกมาจากข้างขอบคานเลยค่ะ จุดที่ 2 ที่จะเช็คก็คือระบบท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างหน้าค่ะ จุดนี้ถ้าซีลขอบไม่ดี น้ำสามารถไหลลงไปสะสมในผนังได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่าท่อชาร์ปน้ำทิ้งอันนี้ไหลลงไปในผนังได้ นอกจากนั้นก็ยังมีรอยรั่วซึมของข้อต่อของท่อชาร์ปด้วยค่ะ จุดที่ 3 คาดว่าน่าจะมาจากท่อน้ำดีของอ่างล้างหน้าค่ะ เพราะตอนที่มาสำรวจครั้งแรกมีน้ำหยดต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่มีคนใช้ห้องน้ำเลย สแกนดูอีกทีก็ขึ้นสีน้ำเงินเข้มๆอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่มีการรั่วซึมค่ะ ก็ทดสอบหาจุดรั่วกันมาครึ่งค่อนวันแล้วนะคะ จากนั้นก็เริ่มเตรียมหน้างานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้อง protect ด้วยพลาสติกกับกั้นพื้นที่ทำงานก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็สกัดกระเบื้องแผ่นแรกออก ก็สกัดไปเรื่อยๆ ก็เจอบริเวณที่น้ำชื้นติดหลังแผ่นกระเบื้องออกมาค่ะ ถึงตรงนี้ใจชื้นแล้วค่ะ เจอจุดรั่วแน่ๆ สกัดไปอีกนิดเดียวก็เจอต้นตอเลยค่ะ จุดน้ำรั่วมาจากจุดข้อต่อของท่อน้ำดีตัวนี้ค่ะ แม้จะหยดเพียงเล็กน้อย แต่สร้างความกังวลใจให้กับเจ้าของบ้านมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็สกัดรอบท่อนะคะ เพื่อทำการซ่อมแซมจุดรั่วซึมให้เรียบร้อย ผนังอีกฝั่งหนึ่งก็มีการกระเทาะหลุดล่อนออกมานิดหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถซ่อมแซมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างแล้วก็ skim ทับแล้วก็ทาสีได้ จากนั้นก็ให้ช่างซ่อมท่อชาร์ปน้ำทิ้งใหม่นะคะพันด้วยเทปเกลียวตั้งองศาใหม่ใส่ยางกันน้ำรั่วซึมให้เรียบร้อย พอ test ทุกจุดก็พบว่าไม่มีจุดไหนที่น้ำรั่วซึมแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นวิธีการซ่อมแซมปิดผิวปูกระเบื้องปิดทับ ไว้ฝนจะมาแชร์วิธีการซ่อมแซมส่วนที่เหลือนะคะ บ้านใครมีน้ำรั่วแบบนี้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ